กราบสวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับในรายการดักแด้เกษตรพาเพลิน <laughs> แหม เช้าเช้าฝนตกปะปิปะปิว้ายปะแปะปะแปะนะแหม ดังแปลกฝนบ้านนี้ดังแปลกนะนี่ตอนนี้อยู่ในสวนวันนี้วันเข้าพรรษานะสวัสดีวันเข้าพรรษาด้วยโอ้ยแหมมาสองวันนี้ขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอมีแฟนหล่อๆสวยๆกันนะจ๊ะ ก็วันนี้ เกษตรเดี๋ยวจะพาไปดูตอนกิ่งมะนาวไว้หน่อยนึง แหมหยิบอาวุธทำไมทันเพราะว่าเมื่อกี้นกมาร้องนกกาเหว่ากาเหว่าเนี่ยมันอยู่ต้นเนี่ย <coughs> ต้นอะไรเอ่ยยางน้ำอ่ะเนี่ย จับกล้องมาหลายวันแล้วไม่ได้นี่ต้นกล้วยนะรู้จักท่านบอกรู้จัก วันเข้าพรรษามีเวลาก็ทำบุญเข้าไปทำบุญทำทานกันทำได้หมดนะ แล้วก็บางงั้นตกเย็นก็สวด มนต์กันบ้างนะจะได้ป้องกันโรคโควิดตามสไตล์เราชาวพุทธอ่ะไม่ว่ากันเอาที่สะดวก นะเดี๋ยวผมไปพาไปดูไอ้ต้นมะนาวของผมตอนไว้ประมาณหกหกกิ่งหกกิ่ง สวยๆ ไอ้นี่ทุเรียนเริ่มเพาะชำไว้ทุเรียนเริ่มเพาะชำไว้ อยู่ไหนวะนี่นี่นี่ น้องใหม่เกษตรน้องใหม่นะ ได้ต้นเดียวหกเจ็ดต้นได้ต้นเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อพันธุ์เอาอยากปลูกซื้อพันธุ์เอา <coughs> อ่ะเดี๋ยวจะหมดเทปซะหนึ่งนาทีฝ่าแล้วนี่ครับ มะนาวมะนาว ปลูกใส่กระถางแบบนี้ที่มีรูมั่งแล้วกระถางธรรมดาก็นี่กึ่งทดลองนี่ไปซื้อเข่งใบละยี่สิบบาทมาเลยนะเนี่ย เอออ่ะมันมีรูตลอดแล้วมาเจาะรูอีกเพราะกิ่งนี้ได้มาพันธุ์พิเศษ นี่มะนาวพันธุ์พิเศษ <laughs> ดักแด้เกษตรพาเพลินอ๋อเย็นๆก็มีรายการก็ชมบ้างนะเฮฮาปาร์ตี้ บ้าๆบอๆไปอย่าไปเครียดช่วงนี้เครียดไปได้อ่ะ ดูกันอีกครั้งหนึ่ง โพสทีไรสาวๆกรี๊ดทุกทีสุขสมใจปองอากอนิมา นี่นี่เป็นไงบ้างตัวนี้ <laughs> ห้ามขอนะห้ามขอนะมันแดงดีจังมันมีแต่ความสุขนะครับอ่ะ มีอุปกรณ์บ้านปุ๋ยบ้านปุ๋ย อ๋อมันจะมีปุ๋ยดีๆมาแล้วถูกเลยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอืม อ่ะวันนี้เข้าภาษาให้มีความสุขความเจริญครับ อ่ะชมไม้นิดนึง อืมเพลงมันเพราะเช้าๆไม่อยากเครียดนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยจะได้ดูว่ามีพวก คนดูเยอะๆแสงสว่างจะได้เกิดขึ้นอ่ะวันนี้เอาแง่นี้แล้วกันประมาณสองนาทีเศษๆเนาะเดี๋ยวเครื่องจะไม่ทำงานในต้นนี้ ต้นนี้ดกมันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรดกพิเศษมะนาวต้นนี้ดกพิเศษโอเคมีหมดอันเนี้ย อ๋อเดี๋ยวดูแปลงนี้หน่อย <coughs> นี่แปลงที่หนึ่งกระชายแปลงที่หนึ่งนี่ นี่นี่อันนี้ที่สองนี่รุ่นสองนี่มารุ่นสาม นี่กระชายรุ่นสามครับนะจะเป็นลูกผีลูกคนอยู่ ก็เพาะไม่เป็นหรอกแต่อยากเพาะเออเอาสิเอาสิเอาสิวันนี้แดดโล่งๆหน่อยเอาสแลมออกนี่เอาสแลมออกสแลมออกซะ อืมอ่ะขอให้ท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะเขาไม่ให้เข้าโรงพยาบาลเพราะแพทย์ไม่มีก็ไม่เป็นไรดูสมุนไพรดูตาม YouTube ดูทำ TikTok อ่ะเขาพูดดีนะโอเคโชคดีมีชัยดักแด้เชิญยิ้มดักแด้กระโปรงแดง ดักแด้เกษตรพาเพลินเย็นๆชมรายการไลฟ์สดเฮฮาปาร์ตี้นะครับอืม ความสุข